เรื่องดีดีกับคนดีดี
ช่วงสุดท้ายค่ะ เรื่องดีๆกับคนดีๆนะคะ ให้คุณสตรอเบอรี่หรือว่าคุณกชกรเล่าต่อเลยดีกว่า เรื่องของโพธิจิต เรื่องของพระโพธิสัตว์นะคะแล้วก็เรื่องของการปฏิบัติ
ค่ะ
สามสิบเจ็ด ประการของท่านมันเป็นยังไง
คือตอนที่ไปฟังท่านทะไลลามะคือท่านก็พูดถึงเรื่องโพธิจิตจนเราก็มีโอกาสมาศึกษาเพิ่มเติมอาจจะมีความรู้เพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยบ้างนะคะ
อืม
คือโพธิจิตเนี่ยคือเท่าที่เราทราบเหมือนมีโพธิจิตสองแบบนะแบบธรรมดาก็คือเหมือนกับว่าเป็นจิตที่มีความมุ่งมั่นตั้งความปรารถนาว่าอยากจะหลุดพ้นให้ให้ไปสู่พุทธภาวะหลุดพ้นเพื่ออะไรไม่ใช่เพื่อตัวเองแต่เพื่อที่จะนำปัญญาเนี่ยตรงนี้ไปช่วยเหลือสรรพสัตว์ให้พ้นจากความทุกข์อันนี้ก็คือ
อืม หลุดพ้นเพื่อไปช่วยคนอื่น
ใช่ คือก่อนที่จะไปช่วยคนอื่นได้ท่านอะไรมาบอกว่าต้องช่วยตัวเอง ตัวเองอ่ะต้องพ้นจากกิเลสก่อน ไม่ไม่ไม่อย่างนั้นไม่สามารถไปช่วยคนอื่นได้
อืมค่ะ
ทำให้เรามานั่งนึกจริงนะพี่เหมือนกับที่เวลาเราขึ้นเครื่องบินไง ที่เขาบอกว่าให้สวมหน้ากากใช่
ต้องใส่ตัวเองก่อน
ถ้ามาแม้กระทั่งมากับเด็ก เด็กเขาอ่อนแอกว่า แต่ว่าเราอ่ะต้องสวมก่อน
เออ
เพราะว่าเราเคยคิดอ่ะถ้าสมมติเกิดเราเป็นแม่ เกิดเราหมดลมก่อน คนที่จะตายก็คือตายทั้งคู่นะ แต่ถ้าเราสวมสวมตัวเองแล้วตัวเองรอดอย่างน้อยคือถ้าเกิดอะไรขึ้นยังมีรอดอยู่หนึ่งคน
อืมอืม
ใช่ เพราะฉะนั้นต้องเริ่มจากที่ตัวเราเองก่อน เพื่อเราแข็งแรงเราก็จะสามารถช่วยอุ้มคนอื่น
ค่ะ
ช่วยแบบพาคนอื่นไปได้ด้วย
ค่ะ
ทีพอท่านพูดอย่างนี้เสร็จ ก็เออมานั่งนึกจริง ใช่ ก็ต้องเริ่มจากตัวเอง แล้วก็โพธิจิตประเภทที่สองที่เรามาศึกษาเพิ่มก็คือเป็นแบบปรมัตถ์อะค่ะ
คืออะไรคะ
ซึ่งอันนี้จะเป็นแบบเหมือนกับว่าเป็นโพธิจิตแบบเหนือโลก คือเป็นอีกขั้นหนึ่งที่ต้องการที่จะ
อืม
ปราศจากความยึดมั่นปราศจากการคิดปรุงแต่งแล้ว ซึ่งจะเป็นแบบโพธิจิตแบบใสกระจ่าง อันนั้นจะเป็นอีกระดับหนึ่ง
อืม
แต่ว่าเท่าที่เราเข้าใจที่ท่านทะไลลามะพูดเนี่ยจะเป็นพูดถึงโพธิจิตแบบธรรมดา
ค่ะ
คือการที่ปฏิบัติเนี่ยเพื่อที่เพื่อที่ให้ตัวเองหลุดพ้นที่ที่จะได้มีกำลังนี้ไปช่วยสรรพสัตว์ แล้วก็มีข้อปฏิบัติจริงๆแล้วการที่จะเป็น ปฏิบัติเนี่ยของพระโพธิสัตว์เนี่ยค่ะ ก็คือท่านก็พูดถึงว่าการต้องมีการนั่งสมาธิการทำภาวนาเนี่ยแหละก็คือการทำสมถะก็เหมือนของพุทธแบบว่าเถรวาทเลย
อืม
ก็การทำสมถะเพื่อให้จิตมีกำลัง แล้วก็เกิดการทำวิปัสสนาเพื่อให้เกิดปัญญาญาณ
ค่ะ
เกิดปัญญาเกิดขึ้น
ค่ะ
ข้อต่างเมื่อสักครู่ที่มีคำถามเมื่อเบรกที่แล้วว่าการปฏิบัติธรรม
ในประเทศต่างประเทศต่างกันยังไง
ใช่ต่างประเทศต่างไงอย่างเช่นเอ่อคืออาจจะไม่ได้ต่างในแง่ของสถานที่ แต่เป็นต่างในแง่ของวิธีการปฏิบัติหรือพิธีของแต่ละ
ค่ะ
อาจจะเป็นพิธีหรือว่าแนวทางการปฏิบัติของแต่แต่ละนิกาย
อืมแต่จุดประสงค์ก็เดียวกัน
อย่างเช่นใช่ค่ะ อย่างเช่นของท่านดาไลลามะสายวัชรยานเราก็เพิ่งจะได้สัมผัสการปกติเวลาพูดถึงนั่งสมาธิพี่จอยนึกถึงอะไร
ก็ต้องแต่งกายสีขาว
แล้วเราต้องนั่งปฏิบัติยังไงทำยังไง
แล้วก็นั่งขัดสมาธิใช่ไหมแล้วก็มืออย่างนี้
เออ แล้วก็หลับตาดูลมหายใจ
หลับตา
แต่ว่าของสายวัชรยานน่ะ <laughs> ท่านบอกว่า
เขาทำยังไงอ่ะ
เวลานั่งปฏิบัติท่านก็สอน ลืมตาค่ะ
อ้าว
ให้นั่งลืมตาค่ะใช่
ไม่เหมือนกันเลย
ลืมตาให้ลิ้นแตะเพดาน
เพื่อ
ตอม ท่านไม่ได้อธิบายว่าเพื่ออะไรแต่หรือว่าท่านอาจจะอธิบายแต่ว่าตอนนั้นเราอาจจะแบบว่าไม่ไม่ได้แบบมีสมาธิที่จดรายละเอียดแต่ว่าซอคิดว่ามันเป็นการเหมือนกับเชื่อมเพราะว่าตอนนี้ซอเรียนมวยจีนด้วยทำให้ซอรู้ว่าหลักของการมวยมาการรำมวยจีนเนี่ยเขาจะบอกให้เอาลิ้นแตะเพดาน
อ่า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  การไหลเวียน
เป็นการเชื่อมใช่ระบบพลังชี่ในร่างกายซึ่งซอมาเชื่อมโยงกันคิดว่าการนั่งสมาธิที่ท่านบอกให้เอาลิ้นแตะเพดานน่าจะคงจะคล้ายกับวิธีการที่ของมวยจีนเหมือนกัน
อ๋อ ค่ะ
แตะเพดานเสร็จแล้วก็ให้ทางทางทิเบตเนี่ยอาจจะมีการเน้นการนิมิตคืออาจจะนึกถึงภาพพระพุทธพุทธรูปอะค่ะองค์เล็กๆอยู่ข้างหน้าปรากฏอยู่ข้างหน้าแล้วก็ให้ให้มองให้เพ่งคิดถึงจิตที่กระจ่างใสใช่โดยลืมตา
โดยลืมตาอยู่ ค่ะ
คือแนวทางก็อาจจะวิธีการปฏิบัติอาจจะต่างกันเพราะฉะนั้นคือไม่ไม่มันก็ไม่มีวิธีไหนที่ดีหรือไม่ดีกว่ากันแต่เป็นเพียงวิธีการที่ทำให้คนสามารถมีโอกาสทางเลือกให้เลือกบางคนอาจจะชอบแนวทางนี้บางคนชอบแนวทางนั้นต่างกัน
อ่า ค่ะ อืม ซึ่งสตอก็ได้ปฏิบัติตามแนวทางนั้น
ก็ ก็ได้ได้ได้ทดลองปฏิบัติมาสั้นๆนะคะสัมผัสว่านั่งนั่งไปเราง่วง
สัมผัสอะไรบ้าง อืม อ้าวลืมตาเนี่ยนะ
เรา เรารู้สึกใช่แปลกมากพี่เพราะว่าจริงๆเรานั่งนั่งเสร็จแล้วรู้สึก
อืม
ปรากฏว่าเราก็นั่ง พอจิตมันเริ่มนิ่งกลายเป็นว่าเราจะเริ่มหลับตา เราก็เลยมานั่งคิดว่าอืมจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องยึดติดกับวิธีการปฏิบัติแม้ว่าแม้กระทั่งเราอะสนใจพุทธวัชรยานเราก็ศึกษาคำสอนของท่านก็ได้แต่วิธีการปฏิบัติเราก็ดูว่าวิธีการไหนเหมาะเหมือนกับที่เวลาเราไปฟังธรรมและมีอาจารย์เคยบอกว่าว่า
อืม ค่ะ
วิธีการสมมติเราจะเรียนว่ายน้ำอะค่ะมันมีวิธีการเรียนว่ายน้ำหลายวิธีพี่จอยอยากเรียนว่ายน้ำเป็นใช้อะไรก็ใช้ห่วงยาง
อื ม เออใช้โฟมก็ได้ ใช้โฟมเกาะตีขาก็ได้
เออใช้ห่วงยางเออใช้ห่วงยางก็ได้
อ่า
บางคนอยากเรียนสั้นเรียนเรียนเรียนรัดเรียนเร็วก็คือกระโดดลงแบบว่าไม่ต้องมีอะไรช่วยเลยก็ได้แล้วก็ไปบุ้ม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 เอาเอาตัวรอด
อืมอืม ค่ะ ค่ะ
คือมันมีหลายวิธีขึ้นอยู่กับว่าเราชอบวิธีไหนแล้วรู้สึกว่าวิธีไหนเหมาะกับความเป็นตัวเรา
อืม ค่ะ
เราก็รู้สึกว่าอืมเราอาจจะชินมากับการที่ปฏิบัติแบบนั่งนั่งหลับตา
อ่า
เราก็ไม่เป็นไรก็เราก็นั่งหลับตาไปแต่เรารู้ว่าขณะที่เราหลับตาเรารู้ว่าเรากำลังทำอะไรเรามีสติใช่เราก็มีสติ
เราก็กำลังเพ่ง องค์พระโพธิสัตว์เล็ก
ไม่ เอ่อตอนตอนที่นั่งปฏิบัติตอนนู้นนี่ก็คือเราก็ลืมตาตามวิธีการนะคะแต่หมายถึงว่าเวลาที่เรากลับมาที่ประเทศไทยแล้วเราก็คือนั่งปฏิบัติตามแนวทางของเราแต่เวลาตอนที่ไปอยู่ที่นู่นก็คือเอ่อท่านอะไรเรามาให้ปฏิบัติหรือว่ามีพระอาจารย์ท่านไหนให้ปฏิบัติแนวไหนเราก็ปฏิบัติตาม
ๆอื ม ค่ะ และองค์พระพระโพธิสัตว์ที่มี สามสิบเจ็ด ประการเนี่ยเป็นยังไงล่ะคะ
ค่ะ ก็คือพูดมาเล่ามายาวจนมาถึงตรงนี้ก็คือ มีเป็นกิจเอ่อกิจปฏิบัติของท่านเนี่ยก็คือทั้งหมดสามสิบเจ็ดข้อจะเป็นช่วงเหมือนก็จะเป็นการที่ทำให้ท่านเนี่ยได้ฝึกเรื่องของความมีเมตตาและกรุณา มากขึ้นคือตอนมาลองศึกษาและลองอ่านทบทวนหลังจากที่ได้คู่มือเนี่ยค่ะเป็นเป็นสิ่งที่ท่านแจกมาให้
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะ
ในนี้คือจะมีทั้งภาษาทิเบตภาษาอังกฤษนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ปรากฏว่าก็มีหลายข้อที่คล้ายกับทางพุทธเถรวาทของเรา แล้วก็อย่างเช่น เรื่องที่บอกว่ามงคล สามสิบแปด ประการ เรื่องการไม่คบคนพาล เรื่องการคบบัณฑิต
อืม อืม
เรื่องการทำจิตให้เป็นสมาธิ มีสติอยู่กับตัวเอง
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องตรงนี้ด้วย แต่ว่าที่เรารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่เป็นข้อเด็ดนะของกิจ สามสิบเจ็ด ประการ อย่างเช่น
เออ
ท่านบอกว่า เอ่อ แม้ว่าจะมีคนที่มาด่าว่าเรา
ค่ะ
โดยพูดไปถึงพันล้านโลก คือเป่าประกาศไปทั่วพันล้านโลก
อืม
เราก็ยังจะต้องพูดถึงสรรเสริญคุณงามความดีของเขา
ของเขา
นั่นด้วยความกรุณา พูดด้วยความกรุณานะพี่
โอ้ยเมตตามากเลยอ่ะ
นั่นคือจิตที่เป็นกิจของพระโพธิสัตว์ที่จะต้องปฏิบัติ อันเนี้ย และนี่ยังมีข้อที่ที่อาจจะฟังดูแล้วแบบโอ้โห
อืม
ยิ่งกว่านั้นคือ ท่านผู้บอกว่า เอ่อ แม้ว่ามีคนมาตัดศีรษะเรา
ค่ะ
เพราะว่าแม้ว่าเราจะไม่ได้ทำความผิดแม้เพียงน้อยนิด
แต่เขามาตัดคอเรา
เลยแต่มาตัดคอเรา เราก็จะต้องโอบรับเอาความชั่ว ความชั่วร้ายเนี่ยเข้ามาอยู่ที่ตัวเราด้วยความกรุณา
โอ้โห
อย่างเงี้ยสอบฟังแล้วก็แบบโห
เมตตาได้หมดอ่ะ
จริงๆเป็นใช่แล้วคือ
อืม
เมตตา คือไม่ใช่เมตตาแบบว่าเมตตาฉันรักเฉพาะพ่อฉันแม่ฉัน นี่เป็นลูกของฉันเท่านั้นลูกของเราไม่ใช่ คือเป็นมหาเมตตา เป็นเมตตาที่ไม่มีประมาณเมตตากรุณาที่ให้กับสรรพชีวิต
โอ้โห
ได้ และยังต้องแบบว่าให้อย่างเสมอภาคเท่าเทียมด้วย
ลึกซึ้งมากอ่ะ ลึกซึ้งมากเลยนะคะ
นั่นคือสิ่งที่
เมตตาก็มีหลายรูปแบบอีก สมมุติว่าพี่จอยเป็นคนดุอย่างเงี้ยแล้วก็ดุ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 สตรอแต่ดุเพราะความรักเนี่ยมันเป็นเป็นไปได้ไหม
อ๋อเป็นไปได้เป็นไปได้เป็นได้
เหรอคะ
คือจริงๆความว่าเมตตานะพี่ต้องต้องมองอยู่ ไม่ใช่แค่พฤติกรรมการกระทำ โอเค อันนั้นอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ออกมา
อืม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 
แต่ว่าเมตตาเกิดขึ้นที่ไหน
ในใจ
เกิดตรงนี้ก่อนใช่ไหมเวลาเราเห็น
อืม
โอ๊ย ตายแล้ว หมาตัวนี้ น่ารักจังเลย มีความเมตตา มันน่ารัก อุ้ยตัวนี้ตายแล้วทำไมมันดูขี้เลือนขี้เลือน เราเกิดความสงสาร เกิดความกรุณา เกิดขึ้นที่ตรงนี้ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
คือถ้าการกระทำเนี่ย บางครั้ง บางคนอาจจะมีเหมือนพฤติกรรมที่ดูเหมือนไม่เมตตา แต่ข้างในเขาอาจจะเมตตาก็ได้
ค่ะ
เราต้องมาสืบสาวหรือมาดูว่าที่มีพฤติกรรมอย่างนั้นเพราะอะไร
อืม
ขอเล่าสั้นๆ อย่างเช่นอาจารย์โกเอนก้าค่ะ
ค่ะ
ท่านเคยเล่าบอกว่าอาจารย์อุบาขิน ท่านเป็นคนที่มีเป็นวิปัสสนาอาจารย์ของใช่ค่ะ
เป็นอาจารย์ของท่านโกเอนก้าอีกทีหนึ่ง
คือท่านเนี่ยมีเมตตาสูง แต่ด้วยความที่ท่านอยากจะให้ศิษย์ทุกคนปฏิบัติได้ดี มีศิษย์บางคนที่ละเลยการปฏิบัติ
ค่ะ
ท่านก็คือไปพูดตักเตือนด้วยเสียงอันดังรุนแรงมาก ในขณะที่ท่านเป็นวิปัสสนาจารย์ อาจารย์โกเอนก้าบอกว่า แต่เชื่อไหมว่าการดุของท่านเนี่ยไม่มีความพยาบาทหรือโทสะแม้แต่นิดเดียว แต่เกิดจากความเมตตาล้วนๆ
อื ม
เพราะว่าท่านบอกว่าเนี่ยขณะท่านดุเสร็จท่านเดินกลับมายังหัวเราะยิ้มเลยบอกว่าเนี่ยโกเอนก้าเราดุเจ้านั่นไปซะเสียงดังเชียวอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ คือมันเกิดจากที่ท่านน่ะต้องการที่ให้ให้ลูกศิษย์ของท่านได้ดี
โอ้เยี่ยมจังเลย
เพราะฉะนั้นความเมตตาเนี่ยคือเราต้องกลับมาดู สาต้นสาเหตุลึกๆอยู่ข้างในว่าเกิดจากอะไร
ค่ะอยากให้มีเวลาเยอะๆนะคะ จะได้นั่งคุยกับสตรอเบอรี่อีกนานๆนะคะ แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมอยากจะติดตามเรื่องราวธรรมะของเธอ ออกอากาศกันทุกวันเสาร์เหมือนกันนะคะ ก็เป็นญาติธรรมทางสื่อมวลชนของเราเนี่ยนะคะ
อ๋อค่ะ
ที่ทางช่อง ดับเบิลยู บี ที วี นะคะชื่อรายการ
ค่ะ ธรรมประทีปค่ะ
ธรรมประทีปตอน วันไหนคะ วันเสาร์
ทุกๆวันเสาร์ค่ะเวลาประมาณช่วงช่วงเย็นๆหน่อย
ค่ะ
สี่โมงเย็นถึงห้าโมงเย็น
ค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ เรื่องราวที่ผู้หญิงตัวเล็กๆคนนี้นะคะ ค้นพบก็น่าจะเป็นอีกประสบการณ์หนึ่งค่ะ ที่ทำให้คุณผู้ชมนะคะ ที่ อยากจะเข้าใจธรรมะในรูปแบบที่เหมาะกับตัวเอง ลองไปพิจารณาดูนะคะ แล้วก็ถ้าอยากจะชมเทปนี้ซ้ำอีกครั้ง เขียนมาบอกเรา เดี๋ยวเราก็จะนำมาออกอากาศให้ จริงๆแล้วเรื่องราวของธรรมะ เรื่องราวของการทำความดี เรื่องราวของการปฏิบัติดีคิดชอบ หรือทำเพื่อคนอื่นเนี่ยมีอีกหลายต่อหลายรูปแบบ ถ้าคุณผู้ชมรู้จักใครดีๆนะคะ ให้กำลังใจเขาและทางหนึ่งก็คือเชิญเขามาที่นี่ค่ะ แล้วก็แบ่งปันเรื่องดีๆของเขาให้กับคนอื่นได้รับรู้ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้สังคมเนี่ยทำแต่เรื่องดีๆ แล้วเราก็เชื่อว่าถ้าสังคมนะคะมีคนดีมากกว่าคนที่อาจจะดีน้อยหน่อย
อืม
เราจะน่าอยู่แล้วก็จะไม่รบกวนกัน แล้วให้ทุกข์กันแบบนี้นะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าวันนี้เรื่องราวของคุณสตรอน่าจะให้แรงบันดาลใจในแง่ของการเข้าถึงธรรมให้คุณผู้ชมได้ไม่มากก็น้อย ทิ้งท้ายนิดนึงนะคะ คุณผู้ชมของเราเอ่ออยากจะได้คำบันดาลใจนะคะ แรงบันดาลใจจากสตรอ
โอ้โหแรงบันดาลใจพูดอย่างไรตอเป็นอะไรไอดงไอดอล
<laughs> เป็นคนสำคัญ
จริงๆก็เป็นผู้หญิงคนนึงเนาะเล็กๆแต่ว่าถ้าจะให้เหมือนกับแรงบันดาลใจตอนรู้สึกว่าที่เราสัมผัสมาพี่จอยพูดถึงเรื่องดีๆคนดีๆใช่ไหมตอนรู้สึกว่าอยากจะให้ทุกๆคนน่ะมองเรื่องการทำดีอ่ะเป็นเรื่องง่ายๆ
อืม
สามารถทำได้จะทำเริ่มจากที่ตัวเองแหละจะทำที่ไหนก็ได้ทุกวัยสามารถทำได้อย่างเช่นเราถ้าเราขับรถอ่ะเราแค่หยุดโดยที่ไม่ไปบล็อกทางคนอื่นให้รถคันอื่นสามารถไปได้หรือการที่เราช่วยเปิดประตูให้คนที่เดินตามมาข้างหลังอย่างเงี้ยคือมันก็เป็นการทำความดีแล้วหรือการที่ขึ้น
ค่ะ อืม
บี ที เอส ถ้าสมมติเราชอบยืนพิงเสาใช่ไหมคะแทนที่เราจะยืนพิงทั้งเสา
แล้วมันขวางคนอื่น
ใช่แล้วคนอื่นไม่สามารถจับได้
ต้องแบ่งเขา
ใช่เราก็อุ้ยมีคนเริ่มเข้ามาเยอะเราก็ขยับเข้ามาแล้วก็ไปเกาะห่วงแทนอย่างเงี้ยมันก็คือเป็นน้ำใจเป็นความดีที่อยากให้ทุกคนมองว่าทำที่ไหนก็ได้ไม่ต้องรอให้มีน้ำท่วมไม่ต้องรอให้เกิดอุบัติเหตุใหญ่หรือต้องไปบริจาคทำได้ที่บ้านทุกวันแม้กระทั่งอยู่ที่บ้านแยกขยะก็เป็นความดีนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ดีจังเลยค่ะ วันนี้เราสองคนลากันไปก่อนนะคะ กลับมาเจอกันใหม่กับเรื่องดีๆ กับคนดีๆ และดิฉันสุนันทวดี วันนี้คุณสตรอเบอรี่กชกร และสุนันทวดี สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะสตอ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ